Test test ได้ยินไหมฮะได้ยินชัดไหมครับได้ยินชัดนะครับขอเสียงหน่อยฮะนี่ผมพูดเบามากๆเลยนะครับได้ยินไหมครับถ้าได้ยินเพราะไมค์มันดีมากเมื่อเช้ามีคนบอกผมพูดดังนะฮะได้ยินไหมครับ ใจเย็น test test ปิดได้แล้วพี่ ปิดได้แล้วเดี๋ยวเขาคงขึ้น พี่ ผมขอถ่ายรูปได้ไหมเป็นรุ่นพี่โรงเรียน ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็โพสทีเดียวเลย เออได้ยินก็โอเค งั้นเราไปเล่นข้างนอกก่อนไหมพี่เจนถ่ายก่อนเฮ้ยผู้จัดการพี่เป๊กคนไหน เล่น ผมคุยกับแฟนคลับก่อน ใช่พี่เขาไม่อยากออกสื่อพี่ไม่อยากออกสื่อ ข้างนอกก่อนไปข้างไม่เราเริ่มฉายข้างนอกเลยดีกว่า เราเริ่มฉายข้างนอก โอ้ยใครโทรมาวะ พี่คุยกับแม็ก ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะ Live Facebook คุยกับพี่เป๊กนะครับก็สำหรับใครเนี่ยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะอยากจะดูแบบ Exclusive เนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook Toyotsu Japan Festival โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เป๊กเนี่ยก็คงจะออกมาเจอกับเหล่านุชๆทุกคนนะฮะ ครับก็ตอนนี้ใครอยากดูว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปสัมภาษณ์อะไรหรือว่าพูดอะไรกับพี่เป๊กนะครับก็เดี๋ยวรบกวนช่วยดูในเพจ Toyotsu Japan Festival นะฮะครับผมโอเคนะครับ ไม่ผิดหวังแล้วผมมา3 รอบแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอพี่เป๊กเขาซับเหงื่อใช่ใช่ ครับผม ฝากเซ็นใช่ไหม ฝากเซ็นหรอ อะไรนะ Toyotsu Japan Festival ครับใช่ครับผมก็คือชื่องานเลยอะครับ
พี่ฝากยื่นให้เฮียหน่อยเดี๋ยว
ได้ครับ
ไม่เอาแค่ซีดี เฮ้ยแกเอารูปออกโหลดนะ
ครับ ก็ ไอ้นะครับ อ๋อไม่เดี๋ยวขอสับแบบ exclusive หน่อยเพราะว่าเฮียเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็ ร้องตะกี้ร้องกี่เพลงนะ4 เพลงอ่ะแบบจัดเต็มมากนะฮะ พร้อมนะครับพร้อมเนาะ
เดี๋ยวพี่เป๊กออกมาเจอเนี่ยเดี๋ยวแค่ซีดี
ได้ครับ โอ้แต่สมัยไหนครับเนี่ย
อัลบั้มแรก
อ๋อ ครับ โอ้คนรู้มากๆเลยนะครับก็ นะครับชาวแฟนเพจ Toyotsu Japan Festival นะครับที่ดู Live เฟซบุ๊กของผมอยู่ตอนนี้นะฮะนี่นะครับบรรยากาศนะครับของเหล่าแฟนคลับนะครับของคุณเป๊ก ผลิตโชคนะฮะ นะครับผมก็ นะครับก่อนที่คุณเป๊ก ผลิตโชคนะครับจะออกมาเจอกับเหล่าแฟนคลับของเขานะครับเดี๋ยวจะมี Live เฟซบุ๊กนะครับผมที่ Toyotsu Japan Festival นะครับผมดูได้นะฮะ นะครับผม ก็นะฮะ นะครับเราแฟนคลับนะครับผมหรือว่าอยากจะดูคุณหลวงนะตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่กับโปเกมอนนะฮะ จิปิกาจูนะฮะ แป๊บนึงนะให้ถ่าย
อีกหนึ่ง ถ้ามีอะไรขอก่อนนะไม่ใช่พาเขาเลยก็ขอ ช็อตเดียวนะคะช็อตเดียวนะคะเพราะต้องรีบไปจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมีคนรอ
ครับสวัสดีครับพี่เป๊กพอดีอันนี้เป็นแฟนเพจ Toyotsu Japan Festival นะคร
สวัสดีครับทุกคันครับ
บ สวัสดีครับก็อยากให้พี่เป๊กนะครับได้พูดอะไรกับแฟนเพจนะครับแล้วก็แฟนคลับที่รอข้างนอกเยอะมากๆเลยครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับที่ชวนผมมาร้องเพลงในงานในวันนี้นะครับก็สนุกมากๆนะครับบรรยากาศน่ารักดีนะครับถ้าโอกาสหน้าปีหน้าก็อย่าลืมชวนมาอีกนะครับ
ครับผมก็ขอ3คำสุดท้ายเลยครับให้กับงาน Toyotsu Japan Festival ครับพี่เป๊ก
สามคำเหรอครับ สุโคยเน่
สุโขยเน่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอจับมือนิดนึงนะครับพี่เป๊ก
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ อันนี้เป็นซีดีอันแรกเลยใช่ไหมครับรบกวน
ครับ
ครับอันนี้เป็นซีดีชุดแรกของพี่เป๊ก ผลิตโชคนะครับผม
สุโคยเนั
คร บขอบคุณคร่ับ
ขอบคุณครับ
ผมร้องได้ทุกเพลงเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร่เคยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ตามไปพี่ นะครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูบรรยากาศนะครับผมของเหล่าแฟนคลับนะครับผมที่นะฮะรอต้อนรับนะครับพี่เป๊ก ผลิตโชคนะครับอย่างล้นหลามแล้วตามห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับฉายาของเขาครับเป๊กห้างแตกครับผมโอ้โห บอกได้เลยนะฮะ พี่เป๊กน่ารักมากๆเลยนะครับผมแบบเป็นกันเองนะฮะ พี่ระวังระวังระวัง โอ้ นะครับบรรยากาศนะครับของ นะครับการส่งนะครับพี่เป๊ก ผลิตโชคนะครับได้ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมของงาน Toyotsu Japan Festival นะฮะก็ใครนะครับที่ไม่ได้ชมเนี่ยก็ชมย้อนหลังได้นะฮะ ใจเย็นนะครับ ผมเป็นนุชหรือเปล่าไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่าผมเป็นรุ่นน้องพี่เป๊กนะฮะตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายนะครับผม โอเคครับ โอเคก็เดี๋ยวเราขอจบ Live Facebook ที่ Toyotsu Japan Festival เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วดูบรรยากาศก่อนไหม
เอาแล้วนะแล้วจบตรงนี้แล้วนะไม่ต้องเดินตามไปแล้วนะ
โทษนะครับโทษนะครับ ก็ นี่นะครับก็บรรยากาศก็ผมขอล่าถอยก่อนดีกว่านะฮะ ก็อ้าวสวัสดีครับ ขอบคุณครับก็อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของเหล่าแฟนคลับนะครับที่มารอส่งนะครับคุณหลวงของพวกเขานะครับผม ก็สำหรับใครนะครับอยากชมย้อนหลังนะครับว่า Live เฟซบุ๊ก Exclusive นะครับกับพี่เป๊ก ผลิตโชคนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ติดตามชมได้นะครับในเพจนะครับ Toyotsu Japan Festival นะฮะ นะครับขึ้นชื่อจริงๆเลยนะครับกับพี่เป๊กห้างแตกนั่นเองนะฮะ โอ้โห ไปเราไปดูบรรยากาศฝั่งนู้นดีกว่านะครับผมก็เมื่อสักครู่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของฝั่ง A ฝั่งเซาเนาะที่รอส่งนะครับศิลปินของพวกเขานะครับคุณเป๊ก ผลิตโชคนะครับแต่ว่า ผู้ที่อยู่ในงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผม สมแล้วนะครับที่เป็น อะไรนะตำแหน่งว่าตำแหน่งขวัญใจมหาชนประจำปีนี้นะฮะเป็นขวัญใจมาก นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับเมื่อจบสักครู่นะครับผมเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับจากคุณเป๊ก ผลิตโชคนะครับอันนี้คุณพี่มาดูคอนเสิร์ตพี่เป๊กใช่ไหม รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
ดีใจ
ดีค่ะดีใจ
ดีใจที่เห็นไกลๆเนาะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับอันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากมาดูความยิ่งใหญ่ของเขาไง อยากให้แบบว่ามาดูความ grand อ่ะ แล้วเขาก็ grand จริง
มาดูความน่ารักของเขาอะเวลาเขาร้องสดอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีการไม่เหมือนกัน
ๆเออ เขา จะแบบว่าให้ใจกับแฟนคลับอะแฟนคลับก็ให้ใจเขา
สุดยอดนะครับก็ จริงๆแล้วพี่เป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะครับแล้วสมัยผมอยู่ม.ต้นด้วยเนี่ยพี่เป๊กก็เคยกลับมาโรงเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับก็รุ่นน้องห่างมาก แต่จำได้ตอนนั้นพี่เป๊กมางานโรงเรียนนะครับผม นานมากนะฮะครับผมครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับมาร่วมงาน Toyotsu Japan Festival ยังไงฝากแชร์แล้วก็ฝากไลค์เพจนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก็ยังช้อปปิ้งได้อยู่นะ มาเราไปดูบรรยากาศต่อนะฮะ ก็บรรยากาศทั่วๆไปนะครับเป็นประมาณนี้ นะครับ ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นฝั่งเซาฝั่งเซาผู้คนหลั่งไหลนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังจากมินิคอนเสิร์ตของคุณเป๊ก ผลิตโชคนะครับผม บ๊ายบายนะครับแล้วก็เดี๋ยว สำหรับนะครับการ Live นะครับ Exclusive นะครับกับพี่เป๊ก ผลิตโชคนะครับก็จบลงมีเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยสถานที่หรือว่าหลายๆอย่างนะครับก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกสบายสำหรับแฟนๆนะครับผมก็สำหรับใครอยากดูย้อนหลังนะครับสามารถดูย้อนหลังนะครับได้ที่เพจนะครับ Toyotsu Japan Festival นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับกับ Live นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ Live หน้านะครับสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ